ลมโชยพัดโบยรวงข้าวสีทองนั่งมองยามเช้าคิดถึงเรื่องราวพระคริสต์ทรงว่า พระเยซูทรงสอนว่า ฝูงชนที่บนโลกาเหมือนข้าวในนาที่ทรงห่วงใย รวงทองเมื่อมองเต็มทุ่ง หาใครเก็บใส่ในยุง รวงโรยละทุ่งสุดแสนเสียดาย พระเยซูคำรวญมองไม่ฝูงชนล่วงหล่นเลยไป ขาดคนสนใจคอยเฝ้าอุ้มชู เมืองทอง พระปองคอยท่า ไว้รอเก็บข้าวในนาเมื่อถึงเวลาเกี่ยวปลายฤดู แม้ผู้ใดได้ยินเสียงกู พระองค์จะทรงเฝ้าดูคอยเคาะประตูร้องเรียกที่ใจคริสตชนทุกคนรู้ว่า พระองค์จะเสด็จมา ดังคำสัญญาที่พระทรงให้ สิ้น ฤดูครั้งใด ข้าวที่จะเก็บเอาไว้ จะเผาด้วยไฟข้าวลีบล่วงโรยคริสตชนทุกคน รู้ ว่าพระองค์จะเสด็จมา ดังคำสัญญาที่พระทรงให้ สิ้น ฤดูครั้งใด ข้าวที่จะเก็บเอาไว้ จะเผาด้วยไฟข้าวลีบร่วงโร ย
เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้า ขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับขอบพระคุณพระเจ้า พระคำของพระองค์ก็ได้ส่องสว่างแก่เรานะครับเป็นดั่งตะเกียงเป็นโคมส่องย่างเท้าท่ามกลางยุคที่มืดมิดนะครับขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระคำของพระองค์ได้ นำเรานะครับมายังเรา แล้วก็ส่องสว่างแก่เรานะครับแล้วก็ มาย้ำเตือนกับเรานะใน หนังสือเปโตรนะครับซึ่ง อัครทูตเปโตรนะฮะ ก็ยอมรับนะอย่างกล้าหาญเลยนะว่า เราอัครทูตทั้งหลาย นะครับเช่น ยอห์นเนี่ย อัครทูตเปาโลอัครทูตยอห์นและว่าตัวท่านเองเนี่ยนะครับแม้ว่าแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับเรื่องการมีสำนวน แล้วก็การใช้ศัพท์ หรือว่าวาทศิลป์ในการเขียนนะในข้อพระคัมภีร์ต่างๆนะครับสิ่งต่างๆก็ มีการ ถูก ทำให้เห็นว่ามีมุมมองบางด้านนะครับแล้วก็มีวิธีการเสนอหรือคำสอนของตัวเองนะครับทุกอย่างนี้ก็ล้วนมีการปฏิบัติอย่างเดียวกันทั้งหมดนะดังนั้นเองซึ่งการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยนะก็คือการปฏิบัติในพระสัญญาใหม่ นะครับจะเป็นการปฏิบัติเพียงหนึ่งเดียว นะครับก็คือพระคริสต์เป็นศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์รวมตรงนี้เป็นการปฏิบัติคือการนำเอา พระองค์นี้นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ นะครับครอบคลุมนะครับเป็นนามที่เหนือนามทั้งปวงนะเป็นนามที่ยิ่งใหญ่นี้นะครับซึ่งสำแดงเป็นรูปธรรมนี้นะครับพระนามนี้พระคริสต์ผู้นี้นะซึ่งมีการ ที่เรียกว่าพระองค์ทรงมาเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นตรีเอกภาพนะหรือตรีกนุภาพนะหรือว่าเป็นการที่พระองค์ทรงมาสำแดงในสภาพเนื้อหนังก็แล้วกันนะฮะในเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วแล้วก็พระองค์ก็มาดำเนินชีวิตมนุษย์นะครับซึ่งมีการตรึงตาย นะครับเสร็จแล้วก็มีการฟื้นคืนพระชนแล้วก็มีการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะ แล้วก็ประทาน เมื่อเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะแล้วก็ประทานพระวิญญาณนะในวันเพนเทคอสต์นะครับซึ่ง ในการที่พระองค์ทรงไถ่ในการตรึงตายเนี่ยก็มีน้ำแห่งชีวิตใช่ไหมไหลออกมาจากสีข้างนี่คือเล็งถึงการ ซึ่งนำความอุดมสมบูรณ์และก็การไถ่นะครับเพื่อการดำเนินชีวิตในท่ามกลางพลภัยของพระองค์ได้รับพระวิญญาณอย่างเต็มล้น มีความกล้าหาญนะครับในพลภัยของพระองค์ก็มีพระวิญญาณของพระองค์ที่เข้าสู่ชีวิตของเขานะครับพระองค์ทรงไถ่พลภัยไว้เพื่อที่จะ มี เป็นส่วน ในชีวิต หนึ่งเดียวของพระองค์นะจึงมีพระวิญญาณนะจึงมีพระวิญญาณที่ประทานชีวิตนะให้แก่ ผู้ที่ นะดำเนินใน เส้นทางของพระองค์หรือว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์นะครับเป็นการที่ทำให้เขาทั้งหลายเนี่ยได้มีสิ่งหนึ่งก็คือ พระกำลังแห่งการที่จะไป ก่อสร้างนะครับคริสตจักรนะครับเสริมสร้างพี่น้องเสริมสร้างพระกายของพระองค์นะครับจุดมุ่งเน้นตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะเสริมสร้างนะซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ ความครบสมบูรณ์นะครับที่พระเจ้าทรงประทานให้เหมือนอย่างที่พระองค์ทรง มีการทรงสร้าง แล้วก็มีการมีความเมตตา ผ่านพระบุตรนะครับที่มาไถ่แล้วก็มีการ หลั่งไหลแห่งชีวิตหรือน้ำแห่งชีวิตผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราทั้งหลายได้รับนี้คือตามพระประสงค์ที่นิรันดร์ของพระองค์พระองค์ต้องการ ให้สิ่งทรงสร้างทั้งหลายเนี่ย เป็นความไพบูลย์เป็นความอุดมสมบูรณ์ของทั้งสิ้นของพระเจ้านะครับเราจึง ได้มี แนวคิดศูนย์กลางนะครับที่พระองค์ทรง โปรดเมตตาเรานะฮะให้เราทั้งหลายมีส่วน ในการ ดำเนินชีวิตที่ เป็นหนึ่งนะฮะท่ามกลางพี่น้องทั้งหลาย นะครับและพระคำของพระเจ้านะในเช้าวันนี้นะได้บอกกับเรานะใน2เปโตรบทที่3ข้อ15ถึง16ได้บอกว่าและจงถือว่าการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงอดกลั้นพระทัยไว้นานนั้นเป็นการช่วยให้รอดดังนั้น เปาโลน้องที่รักของเราได้เขียนจดหมายถึงท่านทั้งหลายด้วยตามสติปัญญาซึ่งพระองค์ได้ทรงโปรดประทานแก่ท่านนั้นเหมือน ในจดหมายของท่านทุกฉบับท่านได้กล่าวถึงเหตุการณ์เหล่านั้นและในจดหมายนั้นมีบางข้อที่เข้าใจยากซึ่งคนทั้งหลายที่ไม่ได้เรียนรู้และไม่แน่นอนมั่นคงนั้นได้เปลี่ยนแปลงเสียเหมือนเขา ได้เปลี่ยนแปลงข้ออื่นๆในพระคัมภีร์จึงเป็นเหตุ กระทำให้ตัวพินาศ เอเมน นะครับขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่งตรงนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในหัวใจของ ใน1เปโตรเนี่ยนะครับก็คือการดำเนินชีวิตในพระเจ้าเพื่อที่จะได้รับ ส่วนแห่งการเพิ่มกำลัง นะในการที่พระเจ้าเนี่ยต้องการให้ พลไพร่ของพระองค์ทั้งหลายเนี่ยนะได้มีพระวิญญาณของพระองค์นะครับส่วนแห่งความรอดตรงนี้ส่วนในการบังเกิดใหม่การไถ่แล้วก็ในการ มีชีวิตแห่งการเป็นบุตรทั้งหลายนะของพระเจ้าเราก็กลายเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่เราเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า เราเองได้มีส่วน นะเมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงว่าเราได้มีส่วน นะใน ชีวิตของพระเจ้า บัดนี้เวลานี้นะครับก็จำเป็นจะต้อง มีการมองเห็นว่าพระคำของพระองค์เนี่ยนะก็จะทำให้เราทั้งหลายเจริญเติบโต นะครับเจริญเติบโตนะครับโดยการที่มีการเปลี่ยนแปลง นะพระคำก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลง นะครับเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ของพระเจ้านะพระเจ้าก็มี ที่ประทับ นะครับก็คือเรานะครับก็คือ องค์ก็เรียกว่าเป็นพระวิหารนะเป็น ที่ประทับของพระเจ้านะครับและเพื่อที่จะสำแดงพระเจ้านะครับสำแดง สง่าราศีถวายเกียรติแด่พระเจ้าบนแผ่นดินโลกนี้นะครับแล้วก็บรรดา สิ่งที่พระองค์ทรงประทานพระคุณนะ พระคุณนานาประการพระพรนานาประการนะให้แก่เราเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเสริมกำลังให้แก่เรา เพื่อเราจะมั่นคง นะครับ ให้เราทั้งหลายได้รับการเพิ่มกำลัง ให้เราทั้งหลายได้ รับการ เสริมสร้างเพิ่มกำลังและมีรากฐานที่มั่นคง นะครับเพื่อจุดประสงค์ แห่งพระพรนี้เพื่อจุดประสงค์ที่พระเจ้าทรงต้องการที่จะ ให้เราทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้ที่เกิดผลโดยการที่สำแดงนะครับคุณธรรมลักษณะที่พระเจ้าทรงเป็นเมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงว่าในส่วนที่พระองค์ทรงเป็นทรงมีเราก็มีส่วนในสิ่งที่พระองค์พระบุตรมีก็คือคุณธรรมทั้งหลายนะครับความดีความรักความสว่างความบริสุทธิ์นะก็จะเป็นความชอบธรรมนะครับความรักที่เจิดจรัสพระองค์ทรงเป็น นะครับและเราทั้งหลายก็ต้องเป็นผู้ที่ได้รับส่วนอยู่แล้วนะส่วนอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับผู้ที่บังเกิดใหม่ในพระเจ้า ดังนั้นเองขอบพระคุณพระเจ้าซึ่ง ความกังวลเหล่านี้นะครับหลายคนเนี่ยนะ ก็ ซึ่ง ไม่ได้เห็นความโครงร่างโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้นะครับอาจจะ มีความมีพื้นฐานที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อที่จะ มองเห็นตรงนี้ถ้าเรามองเห็นไปส่วนเดียวกันเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะ ความรอดที่ พระพรที่พระเจ้าให้เราเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเราทั้งหลายได้บังเกิดใหม่ เพื่อที่จะรับพระคำของพระองค์พอเข้าอาณาจักรแห่งพระบุตรที่รัก วันนี้ก็ได้พูดถึงเพื่อที่จะเราจะเติบโตเราต้องปรารถนาน้ำนมใช่ไหม แล้วก็เพื่อจะเติบโต แล้วเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการ เสริมสร้างนะพระกายของพระองค์ก็คือเสริมสร้างซึ่งกันและกัน หนุนใจซึ่งกันและกันเพราะนี่คือการสำแดง ที่ประทับของพระเจ้านะครับสำแดง ชีวิตที่มีการทรงสถิตของพระเจ้า นะครับเราเองก็อาจจะ ยังไม่สามารถมองเห็นในเรื่องนี้นะครับแต่จุดหมายของอัครทูตเปาโลเนี่ย นะครับด้วยเหตุนี้นะฮะ อัครทูตเปโตร นะครับก็กล่าวเหมือนอย่างอัครทูตเปาโลเลยฮะ นะครับว่า น้องรักเนี่ยของข้าพเจ้าเนี่ยได้เขียนจดหมาย มายังท่านทั้งหลายด้วยสติปัญญาซึ่ง มาจาก ที่โปรดปรานของพระเจ้านะครับเป็นที่โปรดปรานแก่ท่านนั้น นะครับเป็นสติปัญญาจากเบื้องบนจดหมายฉบับเนี่ยนะครับ ทุกฉบับเนี่ย นะท่านก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวเหล่านี้นะครับเช่นใน2เปโตรบทที่3ข้อที่15ถึง16อาทูตเปาโลเนี่ย ก็เปิดเผยถึงว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ รับการ ดูแล เสริมสร้างนะครับ เลี้ยงดูจากองค์ผู้เป็นเจ้า และเราก็สามารถที่จะเติบโตเพื่อที่จะถูกเสริมสร้าง นะครับให้เป็นพระวิหารฝ่ายวิญญาณ นะครับเพื่อที่จะ พระเจ้าเนี่ยจะได้มาซึ่ง การสำแดง เหมือนกับใน พระเปโตรใช่ไหมได้พูดถึงการที่เราทั้งหลายเนี่ยถูกเรียกมาเนี่ยเป็นปุโรหิต หลวงของพระเจ้าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ นะครับแล้วก็เป็น ประชาชาติวิสุทธิ์ของพระเจ้าประชาชาติบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับ นั่นเองนี่ก็คือเรียกว่าเป็นกลุ่มชนขนาดใหญ่ นะครับระดับโลกนะฮะ ดังนั้นเองเรื่องนี้ก็คือการที่เราทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติ นะครับมีการ ปฏิบัติใน มองเห็นทั้งสองด้านตรงนี้นะครับซึ่ง เป็นศัพท์ที่ใช้แตกต่างกัน นะครับอาทูตเปาโลอาทูตเปโตรก็มีจุดศูนย์รวม ที่มีความหวังนะเดียวกันนะครับที่เป็นจุดศูนย์รวมศูนย์กลาง เพื่อการปฏิบัติของอาทูตเวลานั้นมีการเปิดเผยในพระสัญญาใหม่ซึ่งอาทูตเปาโลก็กล่าวว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ในสิ่งที่ท่านเองเขียนเนี่ย นะครับ เพียงแต่ว่า ซึ่งกล่าวถึงฟ้าสวรรค์ แล้วก็กล่าวถึงการที่พระเจ้าจะทรง เปลี่ยนแปลง ทำให้โลกนี้สูญสลาย นะครับถูกเผาไหม้ในการพิพากษา แต่ว่าในการเสริมสร้างให้แข็งแรงเนี่ยนะครับแล้วก็มีการพิพากษาการตีสอนเนี่ย ก็คือใน การเขียนของอัครทูตเปโตรเนี่ยจะเน้นถึงการที่ให้ผู้เชื่อทั้งหลายเนี่ย ขอบคุณพระเจ้านะเป็น ผู้ที่มีความ งดงาม นะครับเป็นผู้ที่มีความงดงาม ในการดำเนินกับพระเจ้า แม้ว่าชาวในโครินธ์เนี่ย ก็คือเขาเองอาจจะแยก อัครทูตเปโตรและก็อัครทูตเปาโลเนี่ยออกจากกัน คือบางครั้งก็มีความรักชอบแตกต่างกันเพราะว่ามีอัครทูตทั้งสองใช่ไหมแต่ว่า ท่านเองก็ได้บอกว่าดังนั้นเปาโลเนี่ยน้องรักของเราได้เขียนจดหมายถึงท่านทั้งหลายด้วย ใช่ไหมใน2เปโตรบทที่3ข้อที่15ถึง16เขียนเหมือนกันนะแต่ตามสติปัญญาที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ ทูตเปโตรได้กล่าวไว้นะครับก็คือไม่มีอะไรที่แตกแยกกันในท่ามกลางอัครทูตนะครับ แต่ทูตเปโตรเนี่ย ก็แนะนำนะครับในกล่าวถึงคำสอน นะครับซึ่งศูนย์กลางก็คือ ที่จะเขียนนั่นก็คือศูนย์กลางก็คือทำให้หนังสือ เล่มอื่นๆเนี่ยนะครับได้รับการเคารพ นะครับ เป็น ทั้งในพระสัญญาเดิมด้วยนะครับในการที่เปโตรเนี่ยอัครทูตเปโตรเนี่ยได้กล่าวแนะนำ นะครับได้พูดแบบนี้ก็คือ เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องน้อยนะเพราะว่าอะไรฮะ ท่านเคย ถูกอัครทูตเปาโลติติงด้วยเหมือนกันนะฮะในช่วงหนึ่งนะครับจำได้ไหมฮะต่อหน้า คนทั้งหลายเนี่ยในหลักความเชื่อเนี่ย นะครับในพระสัญญาใหม่นะครับถ้าเราไปดูในกาลาเทียบทที่2ข้อ11ถึง21อัครทูต เปาโลไปติติง นะครับ หัวหน้าอัครทูตก็คือเปโตรนะฮะในเวลานั้นนะครับก็มีการติติงแต่ว่าดังนั้นเองเนี่ยความรู้ฝ่ายสวรรค์นะฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายสูงส่งเนี่ยพระเจ้าก็ทรงประทานให้อัครทูตเปาโลนะครับและการเขียนเนี่ย การใช้คำศัพท์เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน ตรงนี้ก็คือเปโตรเนี่ย อัครทูตเปโตรก็ยอมรับ นะครับว่า เหล่าอัครทูตในยุคแรกเนี่ยนะครับเช่นอัครทูตยอห์นอัครทูตเปาโลนะแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ย แม้ว่าจะเป็น คนที่แตกต่างกัน อาจจะเขียนแตกต่างในสำนวนคนละสำนวน หรือการใช้ศัพท์หรือวาทศิลป์นะ บางอย่างมุมมองบางอย่างบางด้านที่แตกต่างกัน และก็วิธีที่นำเสนอแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ว่าเขาเหล่านั้น มีส่วนร่วมหนึ่งเดียวกัน เพราะว่า เขาเองได้ปฏิบัติพระเจ้า ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ก็คือ ปฏิบัติในพระสัญญาใหม่ เป็นผู้ปฏิบัติในพระสัญญาใหม่ของพระเจ้า ดังนั้นเองจุดศูนย์รวมตรงนี้นะครับ ซึ่งพระเจ้าเนี่ย ก็นำเอาพระคริสต์ผู้นี้นะครับที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เหนือสรรพสิ่งเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ถูกยกชูผ่านการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์นี้นะครับในสิ่งที่พระองค์ทรงสำแดงเป็นรูปธรรมเนี่ย นะครับและพระองค์ก็ นำให้นำเอาอัครทูตเนี่ยให้พระเจ้ามอบหมายให้นำ นะครับพระกิตติคุณนะของพระคริสต์เนี่ยไป ทำให้การงานของพระเจ้านะมีอานุภาพมีกำลังนะครับ เพราะว่าอะไรฮะในการประกาศพระกิตติคุณเนี่ยในศูนย์กลางเนี่ย เราเองก็ เห็นใช่ไหมทูตเปาโลก็คือเขาบอกว่าท่านเองบอกว่าท่านเองประกาศการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ประกาศการเป็นขึ้นของพระเยซู พระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าที่ตายไปแล้ว ดังนั้นเองทูตเปาโลก็คือได้มีความรู้ฝ่ายสูงส่งฝ่ายวิญญาณฝ่ายสวรรค์ นะครับเพราะว่าการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระเยซู นะครับบนแผ่นดินโลกนี้และการตรึงตายและพระองค์ทรงเป็นขึ้นและพระองค์ก็เสด็จสู่สวรรค์และพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณในวันเพนเทคอสต์และพระองค์ก็ผ่านการตายเพื่อไถ่เรา นะครับ โดยการที่ เราทั้งหลายก็มีการดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณที่พระองค์ทรง เทพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เทลงมาจากสวรรค์นะครับโดยพระนามของพระเยซูนะครับผลไพ่ของพระองค์เวลานั้นก็ได้รับการไถ่ นะครับเพื่อจะเป็นส่วนในชีวิตหนึ่งเดียว นะครับก็คือพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง นะครับแล้วก็สิ่งนี้ก็เพื่อที่จะให้คริสตจักรนะครับได้ แผ่ขยายแล้วก็ในที่สุดคริสตจักรก็สำแดง นะครับสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการให้สำแดง ไม่จะเป็นความรักไม่จะเป็นความสว่างอันเจิดจรัสนะครับคุณธรรมที่สูงส่งนะครับความบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับคุณธรรม ฝ่ายสวรรค์ของพระองค์ นะครับนี่คือสิ่งที่ จะครบบริบูรณ์ได้ในที่สุดนะครับตามสิ่งที่พระองค์ทรงมีเป้าหมาย นะและพระองค์ก็เคลื่อนไหวเราขอสันติสุขของพระองค์ครอบครองเราขอพระเจ้าช่วยเรานะครับซึ่ง สิ่งที่ ทั้ง ทุกอัครทูตที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เนี่ย เต็มไปด้วยการดลใจจากพระวิญญาณ นะครับ แต่ล้วนแล้วก็สอดคล้องไปใน ส่วน นะครับส่วนแห่งการมีศูนย์กลางเพียง ศูนย์กลางเดียวก็คือพระคริสต์นะครับและพระคริสต์ก็จะทรงนำเราขอพระเจ้าช่วยเรา เราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาเจ้าผู้ทรงพระคุณขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราพระองค์ประทานพระพรฝ่ายวิญญาณฝ่ายสวรรค์ฝ่ายศักดิ์สิทธิ์สูงล้ำให้แก่เราขอพระองค์ได้โปรดทรงเมตตาเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงช่วยเราสำหรับวันนี้ขอตอบโต้กับมารซาตานโดยพระโลหิตของพระเยซูเจ้า ขอชำระเราโดยพระโลหิตของพระองค์ให้พระโลหิตอันล้ำค่าของพระองค์นิรันดร์ของพระองค์นั้นทำให้เราทั้งหลายมีชัยชนะเหนือซึ่งชั่วร้ายทั้งปวงขอพระองค์ทรงปกคลุมเราด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าขอพระองค์ได้โปรดทรงเมตตาเราด้วยกองทัพทูตสวรรค์ของพระองค์ที่ช่วยเหลือเราทั้งหลายทุกขณะเวลาพ้นจากโพยภัยทั้งสิ้นขอพระองค์ได้โปรดทรงอวยพรธรรมิกชนวิสุทธิชนทั้งหลายสามารถเข้มแข็งเติบโตในพระวิญญาณของพระองค์ในการที่เข้าเฝ้าพระคำของพระเจ้าขอพระองค์ได้โปรดทรงเมตตาให้ถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้นทำให้เราทั้งหลายได้มีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณที่มีการดำเนินชีวิตโดยฝ่ายวิญญาณฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จึงอธิษฐานขอพระพรอวยพรธรรมิกชนวิสุทธิชนทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินโลกนี้ฝากไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าสูงสุดในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกข้าจะทำตามไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล